สอนทำรูปขนาด 1080 คูณ 1080 นะครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับอาร์ตโตเกียวมารีนนะครับผมก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับผมเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะมาแชร์เรื่องของการทำรูปแล้วกันนะครับผมเนาะโดยปกติแล้วทุกท่านต้องใช้ Canva ให้เป็นเนาะใช้ Canva ให้เป็นแล้วโดยเฉพาะรูปขนาด 1080 คูณ 1080 เนี่ยเป็นไซส์ที่นะครับผมลงได้ทุกแพลตฟอร์มเนาะ Instagram ก็ได้นะครับผม Facebook ก็ได้ YouTube ก็ได้นะครับจริงๆแล้ว TikTok ก็ได้เดี๋ยวเขาก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันจะอยู่ตรงกลางแล้วตรงหัวตรงท้ายมันก็จะ เป็นดำๆไปอย่างนั้นก็สามารถใช้ได้คือทำไซส์นี้ไซส์เดียวคือหากินแล้วก็ go ออนไลน์ได้หลายๆอย่างเลยนะครับผมเนาะซึ่งมันเป็นขนาดที่เขาเรียกว่าขนาด basic ที่ทุกท่านเนี่ยต้องทำให้เป็นนะครับผมเนาะมาดูกันเลยครับโดยนะครับผมจริงๆแล้วอาอยากจะบอกว่าขนาดนี้ครับผมมันขนาด 1080 คูณ 1080 เนี่ยมันสามารถที่จะต่อยอดทำเป็นวิดีโอได้คืออาร์ตเนี่ยจะใช้ขนาดนี้ครับเนี่ยที่ทุกท่านเห็นณตอนนี้นะครับผมอาร์ตเอาเป็นรูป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 เสร็จปุ๊บอาร์ตอัดวิดีโอทับแล้วก็นะครับ export มันออกมาเป็น MP4 เป็นวิดีโอนะก็สามารถที่จะมีวิดีโอแบบอนิเมะนะครับผมเนาะเป็นพูดประกันแล้วก็เลื่อนไปอีกหัวข้อนึงเลื่อนไปอีกหัวมันจะ smooth เหมือนเราดูคลิปสั้นเลยทุกท่าน ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆนะครับผมอาร์ตก็เลยคิดว่าเฮ้ยคลิปนี้น่าทำมาให้ทุกท่านเพราะว่าสอนยิง ad ไปแล้วแต่จริงๆแล้วยิง ad เนี่ยเป็นเรื่อง หลังสุดเลยนะเรื่องคอนเทนต์เนี่ยนะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับผมเดี๋ยวอาร์ตก็พาไปทำ เป็นรูปก่อนแล้วกันนะครับยังไม่พูดวิดีโอเนาะเป็นรูปนะครับผมท่านก็เนี่ยครับผมท่านก็จริงๆแล้ว คงไม่ต้องบอกว่า Canva เข้ามายังไงเนาะทุกท่านเนาะอันนี้ทุกท่านต้องไปหานะครับว่า Canva เข้ามายังไงเพราะว่าถ้ามาสอนกันว่า Canva เข้าอย่างนี้อย่างพอดีครับไม่ได้ทำมาหากินกันนะทุกท่านเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกท่านต้องรู้อยู่แล้วนะครับผมอ่ะเราเริ่มจากรูปเปล่าๆอย่างนี้เลยครับเนี่ยอาร์ตก็จะทำโครงการเขาเรียกว่าโครงการอะไรดีล่ะ อันนี้คือจะเป็นโครงการเงินออมเนาะที่อาร์ตทำไว้นะครับผมเนาะ เราก็จะทำโครงการเงินออมกันเนี่ยแหละเนาะเอาตามอาร์ตเลยละกันนะครับผมเนาะโดยนะครับผมทุกท่านครับมันต้องเริ่มตั้งแต่นะครับผมองค์ประกอบสำคัญของเขานะครับผมบางบริษัทใช้โลโก้บริษัทไม่ได้เนาะก็ยังไงก็หลีกเลี่ยงไปนะครับผมเนาะแต่สิ่งที่สำคัญครับผมที่เราควรจะใส่อยู่บนรูปนะครับผมก็คือพาดหัวครับเนาะพาดหัวนะครับผมหรือ heading นะหรือว่าหัวข้อตรงนี้ครับทุกท่าน2บรรทัดแรกที่ตัวใหญ่ๆตรงนี้อันนี้ถือว่าสำคัญที่สุดทุกท่านครับอันนี้ต้องใช้ประสบการณ์วันนี้ทุกท่านจะขายอะไรครับผมต้องเลือกพาดหัวเนี่ย นะครับผม2อันเนี้ยให้ขาด เนาะให้ขาดเลยว่าเฮ้ยลูกค้าอ่านแล้วนะครับผมเราจะได้ลูกค้าที่ตรงกลุ่มด้วยนะครับเราจะพาดหัวให้มันตรงกับ product และก็ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยอย่างนี้มันเป็นโครงการเงินออมใช่ไหมอาจจะพาลูกค้าออมเงินอาก็ทำโครงการนะเก็บออม เพื่อทุนการศึกษาลูกนะสร้างค่าเทอม 100,000 บาทนะออมเพียงวันละ18 บาทอันนี้คืออาร์ตเป็นพาดหัวเกี่ยวกับ เงินออมเนาะสร้าง เขาเรียกว่าสร้างทุนการศึกษาถามว่าทำไมต้องพาดหัวนี้อาจจะดึงนะครับผมเนาะผู้ปกครองที่อ่านเนี่ยนะใช้พาดหัวแบบเนี้ย พาดหัวเสร็จปุ๊บพาดหัวเนี่ยจะไปดึงลูกค้าที่มีลูก เนาะอาจจะเห็นไหมครับการศึกษาลูกเนาะถ้าคนไม่มีลูกมันก็จะเลื่อนผ่านไปเลยครับทุกท่านเนาะอาจจะต้องพาดหัวให้มันตรงกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายอาร์ตนะก่อนที่จะทำรูปทุกท่านต้องเข้าใจก่อนว่ากลุ่มลูกค้าของเราคือใครนะครับผมของเราคือใครอาจจะพูดเสมอว่า Dream Customer ของเราคือใครครับแล้วก็คุยกับพวกเขาเท่านั้นนะ Dream Customer ของเราคือใครแล้วก็คุยกับพวกเขาเท่านั้นคุยกับพวกเขาเราก็ต้องรู้ว่าพวกเขาต้องการอะไรเขามี pain point อะไรแล้วก็เขาเรียกว่า buy button ก็คือปุ่มซื้อของเขาคืออะไรนะลูกค้าของอาร์ตเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะดูแลแม่และเด็กแล้วก็ คนที่มีลูกนะครับผมอาร์ตก็เลยจะค่อนข้างที่จะเข้าใจพวกเขานิดหนึ่งนะครับผมเนาะเพราะว่าเขาก็ ลูกเป็นใหญ่นะทำอะไรก็นึกถึงลูกไปก่อนเพราะฉะนั้นแล้วก็เนี่ยเราก็เอาพาดหัวนี้ขึ้นมาแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับผม เราก็ต้องฝึกการเขียน หัวข้อแบบอื่นๆด้วยไม่ใช่แบบเขียนอันนี้แล้วมั่นใจว่ามันโดนนะครับจริงๆแล้วทุกท่านครับเนี่ยเบื้องต้นอาจจะทำนะครับพาดหัวเดียวนะครับพาดหัวเดียวแต่ว่าสีรูปนะครับผมเนี่ยพาดหัวเดียวแต่สีรูปนะฮะทุกท่านหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยพาดหัวเดียวแต่สีรูปนะฮะจริงๆก็ทำ 5-6 รูปด้วยซ้ำนะเปลี่ยน background ไปเลยแต่พาดหัวเหมือนกันก่อนแต่อันนี้อาจจะเปลี่ยน พาดหัวละนะครับผมอันนี้เปลี่ยนพาดหัวออมเพื่อค่าเทอมมหาวิทยาลัยลูกรักเงินก้อน 100,000 บาทออมเพียงวันละ18 บาทเนาะเราก็ยัง ใช้คอนเซปต์ออมเพียงวันละ18 บาทคือซอยเบี้ยจากรายปีเป็นรายเดือนรายเดือนเป็นรายวันเพื่อให้ลูกค้าดูว่าเฮ้ยมันไม่เยอะเนาะมันไม่เยอะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการทำรูปนะครับผมเนาะส่วน ไอ้พวกนี้เขาเรียกว่า detail อะไรพวกนี้ครับผมจริงๆแล้วทุกท่านสามารถจัดวางได้แล้วเดี๋ยวอาจจะมาสอนฟังก์ชันของการใส่ เทคเข้าไปนะครับว่าไอ้พวกนี้แล้วมันจะใส่ยังไงนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านดูก่อนว่านะครับผม1รูปเนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้างนะครับผมมันควรที่จะมีรูปเราอันนี้สำคัญมากๆรูปเราชื่อเรานะครับผมมีพาดหัวนะครับและไอ้ detail อื่นๆเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้แต่ถ้าเราใส่ก็ใส่อย่าให้มันดูรกมากนะครับผมเนาะนะฮะก็ดูจัดวางให้มันมี space นิดนึงนะครับผมเป็น space คือไม่ให้มันติดกันมากนะถ้าไม่ให้ติดคือให้มันมี space ดูแล้วอ่านง่ายไม่แบบอัดเกินไปนะครับผมแล้วก็อย่าใส่เยอะเกินไปด้วยนะครับผมเพราะเราจะเอาพาดหัวและให้เขาไปอ่านต่อนะครับแต่ว่าพาดหัวเนี่ยสำคัญที่สุดอย่างที่อาร์ตบอกไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมใส่รูปด้วยอันนี้ก็จะเป็น ทฤษฎีก่อนเนาะทฤษฎีการทำรูปนะครับพาดหัวมีรูปเรานะครับผมมีโลโก้บริษัทถ้าโลโก้บริษัทใช้ไม่ได้ก็เอาออกเป็นโลโก้ทีมก็ได้นะของอาร์ตก็จะมีโลโก้ทีมนะครับผมแล้วก็ตัดบัตรเครดิตได้ หรือบัญชีอัตโนมัติได้ทุกเดือนนะออมง่ายๆสะดวกเรานำเสนอความสะดวกสบายด้วยนะครับผมนำเสนอความสะดวกสบายออมไม่ยากเลยนะทำให้มันดูแบบเฮ้ยออมอ่านเสร็จปุ๊บออมไม่ยากให้มันจบในรูปเนี้ยทุกท่านให้หยุดอ่านเสร็จปุ๊บนะครับผมแล้วค่อยไปคุยต่อใน inbox นะครับผมเนาะคุยต่อใน inbox ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านเนาะอันนี้คือทฤษฎีการทำรูปก่อนเนาะทฤษฎีการทำรูปสำคัญที่สุดคืออะไรนะครับผม พาดหัวนะฮะ นะครับผมพาดหัวสำคัญที่สุดนะครับผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาสอนทำในคลิปถัดไปดีกว่านะครับผมเดี๋ยวยาวเกินไปนะครับผม